วิธีเติมเงินนะครับ ก็ให้เรามากดที่ตรงนี้นะ มุมบนขวามือ กดคลิกซ้ายไปหนึ่งทีนะครับ แล้ว เลื่อนลงมานะครับที่ ดู wallet ของฉัน ระบบจะให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเพิ่มเงินไปยัง wallet ของเราเท่าไหร่นะครับ ก็มีให้เลือกนะอันนี้คือจำนวนเงินต่อการเติมเงิน หนึ่ง ครั้งเราจะ test นะครับเป็นยอดขั้นต่ำเลยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กดเพิ่มเงิน วิธีการชำระเงินนะครับ เรากดติ๊กเลือกได้นะเราจะใช้การเติมแบบธนาคารออนไลน์ ก็เลือกนะครับ เลือกไปธนาคารออนไลน์นะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ เราก็ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ว่าที่เราเลือกนั้นถูกหรือเปล่านะครับ ราคาทั้งหมดจะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ถ้าใครเปลี่ยนใจจะชำระแบบอื่นก็กดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราเลือกใหม่นะครับตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับ กดติ๊กฉันยอมรับด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ Steam จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็ดูอีเมลของเราชื่อของเราถูกหรือเปล่านะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้กับ Steam นะครับ เราจะใช้ของ SCB ก็กดที่ SCB ได้เลย เด้งมาหน้านี้นะครับ ดูรายละเอียดก่อน เมื่อถูกแล้วนะครับ กดที่ SCB Easy App ตรงนี้นะครับ กดไปเลย Click to generate คิว อาร์ นะครับ ระบบจะสร้าง คิว อาร์ code ในการจ่ายเงิน เข้าแอป SCB ในมือถือนะครับ แล้วสแกนจ่ายทั่วไปนะครับ ที่เราเคยใช้นั่นแหละ สแกนจ่ายในมือถือเสร็จแล้วกด back เสร็จแล้วนะครับ ยอดเงินนะครับ เข้ามาเป็น สามร้อย แล้วนะครับ จากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เราเติมเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อย เห็นไหม และนี่เนี่ยครับก็คือเป็นการเติมเงินไปยังบัญชี Wallet Steam โดยตรงเลยนะครับ